บุ๋มปนัดดาโพสต์ถึงพวกมีความสุขบนความทุกข์ของประชาชน ล่าสุดเธอโพสต์ภาพวาดการ์ตูนเสาไฟ รูปเปรตที่กำลังก้มดูถนนอยู่ พร้อมข้อแนะนำถึงประชาชนว่าอยากให้ชาวบ้านในพื้นที่ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ หาชื่อคนที่อนุมัติ หาตัวคนของบ หรือดูว่าอยู่ในยุคของผู้บริหารท้องถิ่นคนไหน แล้วก็ไม่ต้องไปเลือกมาในคราวหน้า เพราะเขาคิดการไกลเกินไป จนถนนมาไม่ทัน อยากเห็นหน้าตาบ้านช่องของคนทำจัง ว่าเขาอยู่สุขสบายกันดีไหม มีความสุขจากความทุกข์ของประชาชนหรือเปล่า อยากรู้จัง